ครับบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิมาเปิดราคาควาย หน้าคอกเด้อครับเด้อเป็นควายแม่นางสองตัวครับผม เป็นลูกตัวใดเดี๋ยวเราไปสอบถามนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่แปดกุมภาพันธ์เด้อครับเด้อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเราไปสอบถามเราเลยครับผม พี่สวัสดีครับผม
ครับ
อยู่บ้านเด้อครับ
บ้านบึงอีเถาครับ
บ้านบึงยี่เท่า
ตำบลศิลาครับ
ตำบลศิลา
อำเภอเมืองขอนแก่นครับ
ครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับผม
เพิ่นก็ว่าลูกเบิ่มนะครับ
เพิ่นก็ว่าลูกเบิ่มเนาะ เพิ่นเว้ามาเขาก็ต้องเว้าว่านะเพิ่นครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำครับผม เล็บแข้งเล็บขาควายตัวนี้อายุได้ประมาณจากปีแล้วครับ
ได้สิบเขาสิบห้าเดือนแล้วครับ
สิบห้าเดือน คอใหญ่ดีเด้อครับเด้อเบิ่งบันไทยครับผม เบิ่งบันไทยครับผม ถ่ายดีถ่ายสวยนะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อคอใหญ่ดี หูบ่ครับพี่หูบ่
ฮู้ครับผม
เลี้ยงง่าย
ยังไง
กินดีกินเก่งนะครับเด้อซื้อซื้อว่าจังไหนมีซื้อบ่แม่เนี่ย
คือคำคูณครับ
แม่คำคุณเนาะครับเนาะเป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับผม นี่ครับผมเบิ่งหน้าเบิ่งตาควายตัวนี้อายุได้สิบห้าเดือน ผู้ใดกิ่งกลางสนใจเด้อครับขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยพี่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
เจ็ดสามเก้าห้า
เจ็ดสามเก้าห้าซื้อว่าจังไหนครับผม
ชื่อแจ็คครับผม
ซื้อแก๊กนะครับพี่แก๊กเด้อครับกิ่งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อ ควายแม่คำคุณนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดแปดสิบครับผม
ราคาแปดหมื่นเนาะ
ครับ
ราคาแปดสิบหรือแปดหมื่นบาทเด้อครับเด้อราคานี่เขาต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้ครับผมตาแต้มแก้มจ้ำดีเด้อครับเด้อ เอิกบอกเผาไงควาย ยังอายุน้อยอยู่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ นี่ครับผม สวยดีครับผมหัวโหนกโน้นดีครับ ควรหาบเงินครับผมมีเบิดครับผมเบิ้ง นี่แหละครับผู้ใดสนใจกับกิ่งกลาง ควายบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ
ควายบ่มีตำหนินะครับเด้อ นี่ครับผม มีจากนมเหรอครับนี่
ซี่ครับ
มีสีนมอยู่ครับผม บางคนขายไปแล้วเอาคือมีสามนมปัจจุบันเด้ นี่แหละครับผมตัวนี้ซื้อแม่คำคุณนะครับเด้อผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางสอบถามในพี่แก๊กได้ครับผม อยู่บ้าน บึงยี่เท่า
บึงอีเถา
ตำบล
ศิลาครับ
ตำบลศิลาอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ครับเมื่อนี้สิเปิดจักตัวเข้าไป
สองตัว
เปิดสองตัวนะครับเด้อเอาโอเคเขาไปชมตัวต่อไปเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจตัวนี้ก็ราคาแปดสิบเด้อครับเด้อแปดหมื่นบาท ต่อรองได้ครับผม เดี๋ยวไปชมตัวที่สองครับผม ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองเด้อครับเด้อ ตัวนี้สายเลือดมาแต่ใสครับผม
สายเลือดสายพัฒนาครับผม
เป็นลูกตัวใดก็
ลูกของเบิ้มครับ
ลูกเบิ้ม
ครับ
เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับเด้อ ตาแต้ม แก้มจ้ำครับผม มีเบิดครับเอิกบักพร้าวอ่องขอครับผมควายตัวนี้ อายุได้จากปีแล้วครับ
สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อไทยดีเด้อครับเด้อหางเป็นพัวความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกเอ้าตัวเมื่อกี้ลืมถามส่วนสูง ตัวนั้นประมาณเท่ากันเตะประมาณร้อยสามสิบ บวกครับผมยาวดีครับตัวนี้เป็นลูกเบิ้มพันล้านแม่นบ่ครับนี่
ครับ
ตัวนี้มีใบพร้อมบ่ครับนี่
นี่ครับ
นี่นะครับเด้อใบ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับผม มีใบพร้อมครับผมมีใบพร้อม ตัวนี้ลูกเบิ้มพันล้านมีใบพร้อมเด้อครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาครับ ตาแต้มแก้มจ้ำหัวโหนกนุนครับผม สนใจจังใดก็กิ้งกลางสอบถามมาแล้วได้เด้อครับเด้อขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
เจ็ดสามเก้าห้า
เจ็ดสามเก้าห้ากิ้งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านบึงยี่เท่าครับผมตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบัดที่นี่แม่นี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้สิบสองครับผม
เปิดไว้แสนสอง
ครับ
ราคาแสนสองนี่ต่อรองได้ป่ะครับผม
ต่อรองได้
นี่นะครับเด้อเป็นลูกเบิ้มพระล้านครับตัวนี้มีใบด้วยครับนี่ ตัวนี้มีใบมีหลอดครับผมมีใบมีหลอด มาเบิ้งตัวแท้ได้เด้อครับเด้อนี่ครับผม กินง่ายบ่ใคร
กินง่ายครับ
โอ้ยหญ้าแล้วอุดมสมบูรณ์นะครับเด้อต้นเขาโคตรอย่างเดียวหญ้าก็ปลูกไว้อุดมสมบูรณ์ ผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามเราได้เลยครับเด้อควายมีตำหนิบ่ครับเนี่ย
บ่ผม
บ่มีตำหนินะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งบันไทยครับผม
หางลามดี
ครับผมหางกะ เป็นผู้เบิ่งบันไทยนะครับผม นี่ครับผมสนใจจังใดก็กิ้งกลางสอบถามไอ้เราได้เฮ้ยบ่มีตำหนินะครับเด้อ สิบสี่เดือน ตัวแรกนั้นสิบห้าเดือนครับตัวนี้สิบสี่เดือนมีใบมีหลอดพร้อมลูกเบิ้มพันล้านข้าสั้นกับเท่านี้เนาะไอ้เนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อกิ้งกลางสอบถามได้ครับผมข้าสั้นกับเท่านี้ละไอ้สวัสดีครับผม สวัสดีครับกิ้งกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวโจนะไม่ได้ครับเด้อสิเห็นการแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาบ่าวโจได้ลงให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ